I just wanna feel your love.
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ EP 5 นะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการสั่งซื้อสินค้าในแอป Youpik นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับว่าขายซื้อตรงไหนนะครับ กดคำว่า Youpik นะครับ เข้าในแอป Youpik เลย สมมุติวันนี้ผมขายมือถือได้นะครับ เราจะขายมือถือวันนี้นะครับ กดคำว่ามือถือ อันนี้ครับ สมมุติว่าลูกค้าสั่งซื้อมือถือรุ่นนี้นะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการสั่งซื้อสินค้าในแอป Youpik นะครับ แล้วกดคำว่าสั่งซื้อเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราสามารถเลือกสีได้ครับ เรากดเข้าไปดูเลย สมมุติว่าลูกค้าซื้อสีนี้นะครับ แล้วกดคำว่าสั่งซื้อเลย ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนชื่อที่อยู่นะครับ แล้วก็กดคำว่าเพิ่ม สมมุติว่าถ้ามันเต็มนะครับ เราสามารถลบออกได้นะครับ ชื่อ นี่นะครับ เราสามารถลบออกได้นะครับ เมื่อชื่อมันเต็ม แล้วกดเพิ่ม เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็กดตรงนี้ออกนะครับ ชื่อเปลี่ยนเป็นชื่อลูกค้านะครับ อันนี้เราก็ใส่ชื่อลูกค้าเลย เดี๋ยวผมจะสมมุตินะครับ เป็นชื่อลูกค้านะครับ อันนี้ผมจะใช้ชื่อว่าจิรายุทธนะครับ ตรงนี้เว้นวรรคได้นะครับ ขันเปียะ อันนี้เบอร์โทรนะครับ ใส่เบอร์โทรท่านที่2 0 6 3 1 0 6 นี่เราใส่เบอร์โทรเสร็จนะครับก็ใส่ที่อยู่นะครับ ที่อยู่นะครับจำเป็นมากนะครับ ห้าม พิมพ์เว้นวรรคนะครับ ถ้าเว้นวรรคไม่สามารถบันทึกได้นะครับ เราต้องใส่ที่อยู่ติดกันนะครับ2 8 2 8 7อันนี้นะครับ หมู่เราก็ใส่ติดกันเลย หมู่14อันนี้นะครับ อันนี้เราก็ใส่ตำบลด้วยนะครับ จุดต่อเต่าจุดเลยครับ ตำบลนางแล มาถ้าต่อไปนะครับ เป็นจังหวัดนะครับ อันนี้จังหวัดเชียงราย อำเภอเมือง อันนี้เป็นอำเภอนะครับบรรทัดที่3อำเภอเมือง รหัสไปรษณีย์นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เรากดบันทึกเลยครับ บันทึกการใช้งาน เห็นไหมครับ และอันนี้เราก็กดเข้าไปที่ชื่อลูกค้าที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้ครับว่าแก้ไขใบกำกับภาษี ถ้าลูกค้าเอาเรากดตรงนี้เลยครับ แล้วก็ไปชื่อลูกค้าครับ อันนี้จะเป็นชื่อลูกค้าที่ส่งแล้วกับภาษีชื่อเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือยอดที่สั่งซื้อนะครับ ทั้งหมด 1,628 บาทนะครับ อันนี้เราก็กดสั่งซื้อเลยครับ อันนี้วิธีการชำระนะครับ เราสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต หรือเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้านะครับ แล้วกดยืนยันคำสั่งซื้อครับ ตรงนี้เราสามารถแคปเอาเลขที่คำสั่งซื้อให้ลูกค้าได้นะครับ อันนี้เราสามารถแคปได้นะครับ อันนี้ผมจะแคปนะครับ แคปไปให้ลูกค้านะครับว่าเลขที่คำสั่งซื้อเลขนี้นะครับ แล้วก็ยอดชำระเงินนะครับ เป็นยอดชำระที่ 1,628 บาทนะครับ อันนี้ก็คือสำเร็จสิ้นในการ ซื้อสินค้าให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็จบ EP 5 นะครับ วิธีการสั่งซื้อสินค้าในแอป Youpik นะครับ ก็ขอขอบทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ